สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจตาคุ ตอนนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ Detective the Movie เย้ ว้าวว้าวว้าว อี พี ยี่สิบ แล้วเว้ย เอาแล้ว อีกไม่นานแล้วทุกคน พอกันที เอาเป็นว่าไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไป
Detective โคนันเดอะมูฟวี่ The Darkest Nightmare ปริศนา
เริ่มจากมีหญิงสาวผู้ลึกลับครับได้เข้าไปขโมยโจรกรรมข้อมูลจากเอ่อน่าจะเป็นข้อมูลลับ จนทำให้ต้องมีแบบว่าพวกสันติบาลเนี่ยเข้ามาติดตามเลยครับนี่แล้วจะมีพวก สันติบาลของอามุโร่แล้วก็มีเอ่อ พวก เอฟ บี ไอ นี่เห็นไหมครับมีอากาอิชูอิจิด้วย หลังจากนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาก็ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เอ่อความจำเสื่อมณที่สวนสนุกที่แบบว่าสุดยอดเลยเพราะเป็นฉากเด็ดด้วยนะอันเนี้ย ซึ่งคนเนี้ยพอเขาแบบความจำเสื่อมใช่ไหมเขาก็มาพบกับโคนันแล้วก็จากนั้นเนี่ย เอ่อโคนันก็ได้ติดต่อไปหาตำรวจแล้วตำรวจเนี่ยเขาก็ได้แบบว่าเอ๊ะใครกันแน่นะคนคนนี้นี่คือใครกันแน่ผู้ตำรวจก็สันนิษฐานว่าใช่คนที่ไปโจรกรรมข้อมูลเมื่อคืนหรือเปล่านะเป็นไปได้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสืบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยไฮบาระก็บอกว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกชายชุดดำจนทำให้โคนันเนี่ยรู้สึกว่า แล้วทำไมมันต้องมาด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการตายเกิดขึ้นครับจากพวกเอ่อชายชุดดำเนี่ยเขาได้ฆาตกรรมเอ่อผู้คนเหล่านี้ครับไม่รู้ว่าเขาฆาตกรรมไปทำไมนะถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ที่ผมไม่บอกเนี่ยเผื่อคนที่ไม่ได้ดูไงซึ่งเขาก็นั่นแหละครับเนี่ยได้มีเอ่อพวกเขาเนี่ยได้ฆาตกรรมแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็มีเอ่อพวก เอฟ บี ไอ เข้ามาบอกโคนันว่ามีคนถูกฆาตกรรมจากพวกชายชุดดำทำให้โคนันคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ใครทำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไฮบาระเนี่ยได้มาห้ามโคนันไหมครับเพราะว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกลัวจะเป็นอันตรายหลังจากนั้นเนี่ยสันติบาลเนี่ยก็ได้พาตัวหญิงสาวผู้ลึกลับคนนี้ไป หลังจากนั้นเนี่ย โคนันเนี่ยก็ได้ทำการไขปริศนาให้ได้ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคดีในครั้งนี้เนี่ยพวกชายชุดดำเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่ทำไมมันถึงทำแบบนี้ทำไมมันถึงต้องการแบบนี้เพราะอะไรตัวละครหลักของภาคนี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยก็มีแน่นอนอยู่แล้วยอดนักสืบจิ๋วโคนันของเรานั่นเองโอ้แล้วก็ยังมีไฮบาระไอหญิงสาวจากองค์กรชุดดำนะครับผม แล้วก็มีหญิงสาวผู้ลึกลับจากองค์กรชุดดำเหมือนกันเป็นตัวละครเด็ดเลยแล้วก็มีอากาอิชุยจิหน่วย เอฟ บี ไอ แล้วก็มี อามูโร่จากสันติบาล อุปกรณ์ของโคนันเนี่ยที่ปรากฏในภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไปดูเหอะก็มีเข็มขัดยิงลูกบอลนั่นเองโอ้โห แล้วก็ยังมีเอ่อสเก็ตบอร์ดติดเทอร์โบโอ้ ยังมีเอ่อเข็มกลัดยืดหดได้ยืดหดสุดๆไปเลยเย้แล้วก็มีรองเท้าเพิ่มพลังเตะเตะให้กระเจิงโอ้แล้วก็มีเอ่อแว่นตาสะกดรอยคนร้ายโอ้แล้วก็มีเครื่องเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายอีกด้วยครับผมพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเลยต้องทำการร่วมมือกัน ซึ่งเรียกได้ว่าโหเป็นฉากที่ผมเนี่ยโคตรชอบเลย มันไงฉากไหนมันเนี่ยผมชอบหมดเลยอะไรไม่มันเนี่ยผมไม่ชอบ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแบบว่าเรียกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยจากองค์กรหญิงสาวจากองค์กรชุดดำเนี่ยได้มาช่วยไว้จนเขาเสียชีวิตครับ โอ้ซึ่งทำให้แบบว่าฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเศร้ากันเลยทีเดียวโอ้โหแม่เจ้าเอ้ยแล้วก็จบอย่างนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับโคนันในภาคนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับผมด้วยนะครับกดแชร์ไปด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม